khurusapha ได้ดำเนินการสรรหาบุคคล นิติบุคคล ที่ดำเนินงานหรือจัดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงต่อการศึกษาอย่างสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาการศึกษาของชาติ รวมถึงการคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง จนเป็นแบบอย่างเป็นที่เคารพยกย่องอย่างสูงแก่ผู้ประกอบวิชาชีพและสังคม เพื่อรับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาของชาติ ประจำปี 2565 การยกย่องเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณ บุคคลหรือนิติบุคคลที่ได้ทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาของชาติ เพื่อประกาศให้สาธารณชนรับรู้และร่วมยกย่องเชิดชูเกียรติจำนวน 7 ราย ดังนี้ ศาสตราจารย์คุณหญิงแม้นมาศชวลิต ผู้ส่งเสริมการอ่านอันเป็นทักษะสำคัญในการสร้างสังคมแห่งความรู้ ศาสตราจารย์นายแพทย์กระแสชนะวงศ์ ผู้เห็นความสำคัญของการพัฒนาคนชนบท เพราะการศึกษาของชาวชนบทคืออนาคตของประเทศ ศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรังสุ ผู้รอบรู้เรื่องกฎหมายการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งเขตพื้นที่การศึกษา และสำนักการศึกษาเอกชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายอิสระว่องกุศลกิจ ผู้นำในการยกระดับการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยสร้างระบบนิเวศให้สถานศึกษา เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งวิชาการและวิชาชีพ ของครูนักเรียนและชุมชน ด้วยการนำเทคโนโลยีนำสมัยมาใช้ในการเรียนการสอน ดังปณิธานที่ว่า สร้างคุณค่าสร้างอนาคตที่ยั่งยืน นายถาวรชลัดเถียร ผู้เชื่อมโยงโลกการศึกษากับโลกการทำงาน โรงเรียนนันทบุรีวิทยาวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร ผู้สร้างเยาวชนของชาติ ทายาทของพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน และมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้มุ่งมั่นพัฒนาให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงการศึกษา เพื่อสร้างกุญแจสู่ความสำเร็จในอนาคต รางวัล khurusapha การเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพ และเป็นผู้ที่จัดการเรียนรู้ จัดการศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และคุณลักษณะอันพึงประสงค์จำนวน 27 คน ดังนี้ ระดับดีเด่นจำนวน 9 คน ประกอบด้วย ครู 5 คน ผู้บริหารสถานศึกษา 2 คน ผู้บริหารการศึกษา 1 คน และศึกษานิเทศ 1 คน นายณัฐพล บัวพันธ์ ครูผู้นำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างทันสมัย และสามารถติดตามผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีให้เข้ากับวิถีชีวิตประจำวัน ทั้งยังให้คำแนะนำแก่เพื่อนครูให้สามารถนำเทคโนโลยีไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน นายถวัลรัตน์ ผู้สวาท ครูผู้สั่งสอนศิษย์ด้วยความเมตตา กำกับ ติดตาม และดูแลผู้เรียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องการเรียนและปัญหายาเสพติด อีกทั้งยังให้คำแนะนำช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครูเสมอมา นายประหยัดโมกศรี ครูผู้เป็นต้นแบบการปฏิรูปการเรียนรู้ โดยการนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการวิจัย มาใช้ในการเรียนการสอน พัฒนาให้ผู้เรียนสามารถนำสิ่งต่างๆรอบตัว มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ส่งผลให้ผู้เรียนรวมไปถึงชุมชน เกิดความรักและหวงแหนทรัพยากรท้องถิ่น นายเสกสรรสิงห์อ่อน ครูผู้พัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติด้วยการออกวาดภาพในที่สาธารณะ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัล ทั้งยังร่วมมือกับสถานศึกษาและชุมชนอย่างสร้างสรรค์ จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลน นางสาวอุทัยทิพย์อินแจ้ง ครูผู้ทุ่มเท อุทิศตนทั้งในเรื่องเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อนักเรียนโดยไม่เลือกปฏิบัติ นายบุญลือเทียนสิริ ผู้บริหารที่มีความมุ่งมั่น เสียสละ มีความคิดสร้างสรรค์ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ สามารถบริหารจัดการท่ามกลางความเสี่ยงและความขาดแคลน เป็นแบบอย่างผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น นายวิทยาเกตชู ผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง มีความสามารถในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ มีความเป็นสากล รับฟังความคิดเห็น และบริหารงานโดยให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เป็นผู้จัดการศึกษาได้ตรงตามเจตนารมณ์ของอาชีวศึกษา ที่มุ่งเน้นการสร้างงานสร้างอาชีพ นายไพศาล ปันแดน ผู้บริหารที่มีอุดมการณ์ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา 3R โมเดล สู่ 4 คุณภาพ ได้อย่างตรงจุดและชัดเจนรอบด้าน และนายอานนท์ วงศ์วิสิตรังสี ศึกษานิเทศที่มีศักยภาพด้านเทคโนโลยี มีนวัตกรรมนำสมัย พร้อมมุ่งมั่น อุทิศตนเพื่อส่วนรวม ระดับดีจำนวน 18 คน ได้แก่ รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น การส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติครูภาษาไทยในประจำการของสถาบันการศึกษาทั้งของภาครัฐและเอกชนรวมทั้งผู้สอนภาษาไทยในระดับอุดมศึกษาที่มีผลงานดีเด่นให้เป็นแบบอย่างที่ดีสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครูภาษาไทยอย่างต่อเนื่องจำนวน 17 คน ดังนี้ รางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่น khurusaphaร่วมกับสมาคมครูภาษาฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินการคัดเลือกครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่นเพื่อเทิดพระเกียรติและสืบสานพระปณิธานด้านการศึกษาภาษาฝรั่งเศสของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในการพัฒนาศักยภาพแก่ครูผู้สอนภาษาฝรั่งเศสรวมทั้งสนับสนุนการสอนภาษาฝรั่งเศสที่มีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียนจำนวน 4 คนดังนี้ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น การยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพครูในสถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ระดับดีเด่นจำนวน 10 คน และระดับดีจำนวน 12 คน รวมจำนวน 22 คน ดังนี้ รางวัลคุรุสดุดี การคัดเลือกผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จนเป็นแบบอย่างและเป็นที่เคารพยกย่องอย่างสูง มีความเสียสละและอุทิศตนเพื่อประโยชน์แก่วิชาชีพ ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติงาน เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี 2564 จำนวน 785 คน ดังนี้ รางวัลผลงานวิจัยของ khurusapha khurusapha ตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมการศึกษาและการวิจัยในรูปแบบต่างๆ จึงจัดให้มีเวทีทางวิชาการสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างทั่วถึงในวงกว้าง สามารถนำผลงานวิจัยไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อการพัฒนาการศึกษาและการพัฒนาวิชาชีพให้มีความก้าวหน้า และผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ สามารถนำเสนอในเวทีระดับอาเซียน มีผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับประเทศจำนวน 9 รางวัล ประกอบด้วย ผลงานวิจัยระดับดีจำนวน 5 รางวัล และผลงานวิจัยระดับชมเชยจำนวน 4 รางวัล รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม khurusapha ดำเนินการคัดสรรรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม เพื่อให้ได้มาซึ่งผลงานนวัตกรรมต้นแบบที่มีคุณภาพ มีคุณค่าทางวิชาการ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา มีผลงานนวัตกรรมต้นแบบที่ผ่านการคัดสรรจาก khurusapha และมีการถอดบทเรียนความสำเร็จของผลงานนวัตกรรมต้นแบบเผยแพร่ไปยังสถานศึกษา และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย มีผลงานที่ได้รับรางวัลระดับประเทศ ระดับเหรียญทอง จำนวน 21 รางวัล ดังนี้